อีกคนนึงแล้วครับที่คล้ายๆกันไลออนไงโอ้โหไปด้วยกันไม่ได้คู่นี้
ใครครับ แล้วไลออนไปไหนเนี่ย
น่าจะถอดเสื้อเดินเล่นแถวนี้มั้งครับ ครับมันชอบถอดเสื้อ
น่าจะมีอาการบาดเจ็บนะครับ
อ๋อครับ อาจจะไปเจอในไฟต์สุดท้าย
ครับ
นะครับ
คือถ้าเกิดน้องโอกับไลออนก็ประมาณแบบใส่กางเกงมวยเต้นในผับอ่ะ
ถูกต้องครับก็ถือว่าเป็นมิติใหม่นะ
ก็เต้นอยู่กับเรานี่แหละ
<laughs>
นี่ครับจ่าทุยแสงมรกตครับพันจ่าอากาศเอกอัดพงษ์อำอนันต์นะครับถอดมงคลให้กับน้องโอ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่ชอบถอดเสื้อเหมือนกันครับจ่าทุยเนี่ย
ในผับเหมือนกันครับผม
แปลกทำไมชอบถอดเสื้อ
ครับ ถอดกับใครอ่ะ
ถอดคนเดียว
อ๋อถอดคนเดียว
อ่ะ ดูครับยกแรก คู่นี้ขวากับขวาครับหน่วยก้านคู่ขี้สูสีครับ ขยับเข้าหาครับลูกนี้คู่นี้ต้องดูหมัดครับดูหมัดให้ดี
เตะขาครับ
บา บักนี่สูงกว่าเล็กน้อย นี่ครับมีเตะขวาเตะขวาโอ้เตะกันเชียงหนีได้ดีครับสเต็ปเท้ายอดเยี่ยมครับ
เตะขวาครับบาบัก เตะขวาคืนครับน้องโอ
โอ้วางแข้งขวาแน่นครับน้องโอ
เตะพับใน เอาละครับบาบักเข้าหาครับโอ้โหหมัดขวาครับ
ต่อยเต็มไหล่ครับแต่ว่าติดการ์ดของน้องโอ ดูแววตาครับดูแววตาน้องโอสิครับ โอ้โหครับเหมือนจะกินเลือดกินเนื้อเนี่ยครับ หัวจิตหัวใจบนเวทีต้องอย่างงี้ครับ แววตานี่ครับแววตาที่บอกว่าให้คู่ต่อสู้กลัว
จะเล่นท่ายากนะครับบาบักแต่ว่าจังหวะไม่ได้ครับ นี่แกไปฉีดฟิลเลอร์ที่ไหนมาครับบาบัก
ทำไมฮะ
หน้าแกบวมๆยังไงไม่รู้
<laughs> ซ้อมมา ครับ น่าจะผ่านการชกมาแล้วบาดเจ็บยังไม่หายดีผมว่านะเพราะมันชกเป็นอาชีพอยู่แล้วครับบาบัก
เอาละครับเดินเข้าหาครับน้องโอครับ อาวุธนี่เอาละครับเน้นเตะขวาไปก่อนครับ
โอ้เห็นนะครับวางแข้งขวานี่ ที่โค้งด้านซ้ายของบาบักนี่แดงเถือกขึ้นมาเลยครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ Family มวยไทยครับบาบัก นักมวยจากอิหร่านที่ Family มวยไทยเยอะนะครับไอ้ที่เยอะกว่าก็คือจากเมียนมาครับ
ครับ
เดินเข้าหาครับน้องโอหมัดขวาแทงเข่าขวาครับ
โอ้โห
ตีซ้ายตีขวาโต้ครับ
ขยับเข้าหาน้องโอ จ้องตาเป็นเขม็งครับเย็บซ้ายแหม่ต่างคนต่างเย็บ นี่ครับหมัดขวาบาบักโอ้โหขีบตี สวยครับเหลี่ยมใน
ก็ตีขวาตีซ้ายได้ครับแล้วก็ได้น้ำหนักด้วยครับ เตะขวาครับแม่แข้งนี้ก็ดีครับน้องโอ
เรียกว่าเต็มแข้งโอ้ฮุกซ้ายครับเรียบร้อยครับต้องนับครับอย่างนี้
โดนแง่ หงายท้องไหม ครับผมนับ8เป็นอย่างน้อยครับ
ครับหันหลังเข้ามุมครับ ฮุกซ้ายเต็มๆครับฮุกสวยครับซึ่งน้องโอนี่เป็นหมัดฮุกที่หนักหนักกว่าขวาด้วยซ้ำครับ
ใช่ครับ
ฮุกคู่ต่อสู้น็อกมาหลายคนแล้วด้วยได้นับนี่
ถูกต้องครับดูว่า
ได้นับบ่อยครับ
BABAK พยายามจะบวกหมัด หุกซ้ายไปก่อนเอาหมัดขวากันแทงเข่าซ้าย
โอ้ยครับเรียบร้อยครับเข่าลูกนี้เต็มๆครับ
ไม่ไหวแล้วมั้งครับ
ไม่นับฮะโอ้โหให้โอกาสครับยงยุทธอภัยโส
อ้าว พยายามเผาเวลาแล้วครับBABAKสภาพอีบัดอีโรยครับ
ต้องนับครับอย่างนี้ลุกช้าแล้วครับ โอ้น่าจะไม่รอดครับดูจากอาการครับ
ไม่ลุกแล้วครับ
เรียบร้อยครับ โอ้ยน้องโอมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าครับ โอ้
ปิดจ็อบเร็วครับ
โชว์ฟอร์มเรียกว่ายอดเยี่ยมครับ
โอครับวันนี้ TKO
รีบมารีบกินเช็คบิลไวแล้วครับ
นักชกไทยไฟวันนี้ โอ้ยวันนี้
ทั้งหมัดทั้งเข่าครับ
บอกแล้ว
ประเคนเข้าใส่ดูครับน็อกยังไงลูกนี้ครับ
มันต้องมีน้ำหนัก
นับแรกโดนลูกไหนครับ ลูก โอ้ครับมั่วมาไม่ได้ครับ แล้วดูฮุกซ้ายครับดูจังหวะฮุกปังลอดกาดพอดีครับ นี่ครับโอ้ยก้นจำเบาครับฮุกซ้ายปังเขาให้
ถึงก่อน
โอ้ย
เขาก็จะฮุกมาเหมือนกัน
เร็วกว่า
ใช่ครับ
อยู่ที่ใครเร็วกว่าโอ้โหเข่าลูกนี้
แทงเจ็บครับแทงเจ็บครับ
โอ้เจ็บจี๊ดครับเรียกว่าเจ็บจี๊ดแล้วฮุกขวาอีกทีหนึ่งเข้าที่กกหูแล้วเข่าซ้ายอีกทีหนึ่ง แล้วก็หักรูดลงไปครับ จุก
จุกครับจุกครับแล้วก็มาเนี่ยครับ พอไม่นับเสร็จปุ๊บนี่ก็มาใหญ่เลยนะครับ โอ้โหหนักๆทั้งนั้นครับวันนี้
โบกมือ โอ้สารภาพเลยครับวันนี้ยอมรับครับ
ตอนนี้มันก็อยู่ที่จังหวะนะครับแต่ละคนใส่
คุณเป๊กกุเดียวเชิญครับ
ก็โอ้โหเข้าเป้ากันไปได้นะครับเอาละครับถึงเวลาประกาศผลนะสำหรับผู้ชนะนะครับ The winner is น้องโอมูลที่ธรรมนัสพรหมเผ่าบอมไทยแล
เอ้
นด์
ยยินดีกับผู้ชนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่แพ้นะครับ ไม่เป็นไรครั้งหน้า rematch ใหม่ได้
นะเป็นภาพที่ดีและน่ารักครับให้กำลังใจกันฮะนักกีฬาครับ